สวัสดีครับคุณผู้ชมคลิปนี้ก็มาอัปเดตชีวิตกันอีกแล้วนะครับ ประจำจะใช้คำว่าประจำก็ไม่ได้สำหรับวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ ก็จริงๆผมถ่ายไปสองรอบแล้วแต่ว่า มีแต่ปัญหาทั้งนั้นเลยแล้วไม่รู้ว่าทำไม เอ่อ สวยขนาดนี้นะครับแต่ว่าผมรวบรัดเลยแล้วกันเพราะว่าเราในก็ผ่านการพูดแบบไม่มีสคริปต์มาสองรอบแล้วมันต้องพูดให้โฟลว์กว่านี้ละนะครับ เริ่มเรื่องแรกก่อนเลยนะครับ เรื่องการอัปโหลดวิดีโอและการปล่อยคลิปวิดีโอของช่องผมนะครับถ้าใครสังเกตนะครับตอนที่ผมจะอัพลงทุกวันศุกร์นะครับแต่ตอนนี้ผมเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนเป็นทุกวันอังคารและวันศุกร์นะครับเพิ่มวันอังคารมาด้วยหนึ่งวันนะครับทำให้ตอนนี้หนึ่งสัปดาห์ก็จะมีคลิปลงสองวันสองคลิปนะครับ หนึ่งสัปดาห์ต่อสองคลิปนั่นเองก็จะทำให้ดูช่องดูแบบ น่าจะกระเตื้องมากยิ่งขึ้นครับแต่จริงๆมันมีสาเหตุนะครับหนึ่งก็คือเอ่อทำให้ช่องมันกระเตื้องขึ้นแล้วผมก็ได้ประโยชน์ด้วยสองเลยคือเนี่ยมันเกิดมาจากที่คลิปของผมเนี่ยที่อัพโหลดลงไปมันเยอะแล้วนะครับทำให้เอ่อถ้าเกิดว่าจะปล่อยแค่วันศุกร์เนี่ยมันจะยาวไปถึงพฤษภาคมซึ่ง เอ่อมันก็เป็นผลดีของผมอีกอย่างหนึ่งก็คือผมไม่ต้องมาทำคลิป แบบ ต้องต้องมานั่งแบบปั่นคลิปเยอะแล้วไงแต่ว่าบางอย่างเนี่ยมันผมผมคิดว่าถ้าปล่อยเร็วมันมันจะดีกว่านะอย่างเช่นแบบถ้าเป็น quest quest ที่มัน เกี่ยวกับ มกราอย่างเงี้ยสมมติ quest มันมามกราแต่เรามาปล่อยคลิปช่วง เอ่อ เมษาอะไรเงี้ยมันก็ดูจะไกลห่างไกลเกินไปนะครับก็เลยแบบ เปลี่ยนดีกว่าและบางอย่างคอนเทนต์เนี่ยผมก็อยากจะให้มันออกสู่สายตา ชาวโลกเร็วๆนะครับก็เลยปรับให้มันอัพถี่ขึ้นแล้วกันนะครับก็ตามนี้ครับแต่ถ้าสัปดาห์ไหนที่คุณเห็นว่ามันอัพโหลดแค่วันศุกร์ก็แสดงว่าตอนนั้นคือคลิปมันน้อยลงแล้วนะครับแล้วผมยังทำคลิปไม่ทัน <laughs> นั่นแหละครับก็ สังเกตง่ายๆนะครับ เรื่องต่อไปนะครับเป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับ Genshin Impact นะครับ ซึ่ง ถ้าจะให้ผม พูดนะบางบางอย่างเนี่ยถ้าถ้าคุณสังเกตดีๆผมจะ มี quest โลกที่ยังไม่ได้ทำแล้วก็ quest ตัวละครที่ยังไม่ได้ทำด้วยนะครับสาเหตุก็เนื่องมาจากว่า อีเวนต์ หรือว่า quest ประจำ patch นั้นๆเนี่ยมันมาแล้วผมก็ต้องไปเคลียร์มันก่อน ซึ่งนี่ก็สืบเนื่องมาจากไอการอัปโหลดวิดีโอในวันอังคารและวันศุกร์นะครับก็คือบางอย่างเนี่ยผมต้องรีบทำก่อนไม่งั้นมันมันจะพลาดรางวัลดีๆไปนะผมก็เลยก็เลยต้องบันทึกคลิปแล้วก็เอามาลงให้ คุณผู้ชมได้ดูกันก่อนนะซึ่งคอนเทนต์มันจะ ยาวมากน้อยแค่ไหนมันก็แล้วมันก็แล้วแต่ อีเวนต์แล้วก็เนื้อเรื่องนั้นๆด้วยนะบางทีมันไม่ได้มาแค่อีเวนต์มันมาเนื้อเรื่องด้วยนะอย่างเช่นตอนตอนนี้เนี่ย ห้าจุดสี่ เนี่ยมันมีเรื่องของมิซุกิแล้วก็เป็นอีเวนต์ แช่บ่อน้ำพุนะครับที่อินาซึมะนะครับก็เกี่ยวเนื่องกันที่ใช้เวลาเคลียร์ไปพอสมควรนะครับแล้วตอนนี้ผมอัพลงไปแล้วด้วยแต่ว่าผม อัพลงแบบปล่อยคลิปวันต่อวันเลยนะครับ คือบางอย่างคุณจะเห็นว่าอัพคลิปวันต่อวันก็จริงเพราะว่านั่นอาจจะเป็นคอนเทนต์ที่ผมอยากจะให้มันออกเร็วๆนะครับแต่ว่านั่นแหละต่อจากนี้นะครับหรือ หรือบางทีอาจจะคุณอาจจะเห็นบางทีอาจจะลงคลิปถี่นะครับ ก็คือแบบ หนึ่ง สอง สาม วันก็ลงต่อกันอะไรอย่างนี้ อาจจะมีอย่างนั้นบ้างในบางครั้งนะครับ แต่ว่าถ้าจะเอาให้ชัวร์ๆนะตอนนี้คือวันอังคารและวันศุกร์นะครับนะที่พูดอยู่ตอนนี้ที่พูดนะครับ แต่ก็อย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะครับว่าสัปดาห์ไหนที่เห็นแค่วันศุกร์ก็แสดงว่าคลิปน้อยก็ตามนั้นแหละครับ <laughs> ส่วนพวก quest โลกที่ผมดองไว้เนี่ย แล้วก็ quest ตัวละครที่ผมดองไว้เช่นเดียวกันพอจะทำตอนไหน ใจจริงผมก็อยากจะทำเร็วๆนะ แต่ว่าเนื่องจากอีเวนต์ประจำ patch เอยเนื้อเรื่องที่ต้องรีบเคลียร์ไม่งั้นไม่ได้รางวัล เพิ่มเติมเอยอะไรเงี้ย มันมันก็กินเวลาไปพอสมควรแล้ว ไหนจะเป็นคอนเทนต์เรื่องอื่นอีก ไม่ว่าจะเป็นรางดาวเกมอินดี้เกมอื่นอะไรเงี้ยที่ผมอาจจะต้องแบบเจียดเวลาไปทำสักหน่อยนะครับ เพราะว่าบางทีมีแต่ Genshin มันก็มันมันก็ยังไงอยู่นะ ผม คือเข้าใจแหละว่า Genshin มันค่อนข้างจะเยอะแล้วก็เกลื่อนช่องแล้วนะตอนนี้นะแต่ว่า มันมันก็กลายเป็นเกมที่ผมรักไปแล้วนะครับ <laughs> สาเหตุมันก็นี่แหละ แต่แต่ตัวละครดีไซน์ gameplay อะไรเนี้ยพอเล่นแล้วมันติดพันนะมันก็ทำให้ผมถูกใจได้ทันทีนะครับ อาจจะไม่ทันทันทีถึงขั้นแบบ เฮ้ยเล่นแล้วรักเลยอะไรเงี้ยก็ไม่ใช่นะครับ หรือใช่วะเออช่างมันเถอะ <laughs> นั่นแหละครับก็แต่ถ้ามีเวลาก็จะรีบเคลียร์นะเพราะว่าอ่ามันมันดองมาเยอะแล้วนะครับก็อยากอยากเคลียร์ให้มันจบๆไปสักทีหนึ่งนะครับแต่ถ้าจะให้เรียงลำดับความสำคัญผมจะไปเคลียร์ที่ quest โลกก่อนที่มันเกี่ยวกับพื้นที่นั้นๆนะเพราะว่า ถ้าเป็น quest ตัวละครเนี่ยเราจะเล่นเล่นแบบไม่ตัดนะครับ จะฟังเสียงที่ตัวละครพูดคุยกันแล้วก็อ่านซับไปยาวๆนะครับส่วนการดำเนิน quest หรืออะไรเนี่ยการต่อสู้การไปจุดจุดหนึ่งอะไรเงี้ยคือผมเป็นผมรับหน้าที่รับจบอยู่แล้วนะครับแต่ส่วนที่มันพูดคุยกันก็ ยาวๆไปข้อเสียของมันก็คือ มันยาวนี่แหละ หนึ่งหรือสองชั่วโมงไป ต้อง หนึ่งสองชั่วโมงขึ้นไปแน่ๆนะครับต่างกับ quest โลกครับที่มันอาจจะใช้เวลานะนาน มากน้อยไม่เท่ากันนะครับแต่ว่าอย่างน้อยเวลาที่ผมทำคลิปเนี่ยผมสามารถทำแบบสรุปได้นะครับว่าเออเราต้องทำอะไรมันจะเกิดผลอะไรนู่นนี่นั่นนะครับ อาจจะไม่ได้ถึงขั้นสรุปในเรื่องนะแต่ว่าไม่ใช่ว่าไม่อ่านเลยนะครับก็อ่านอยู่เหมือนกันแต่ว่า ก็ยอมรับตามตรงว่าอาจจะไม่ได้ สรุปในเรื่องทุก quest นะครับ อย่างที่คุณเห็นก่อนหน้านี้ไปบาง quest นี่ก็ยาวบาง quest นี่ก็สั้นนะครับบาง quest นี่ก็แบบมีมีไว้เฉยเพื่อให้รู้ว่าเอ่อชาวบ้านเป็นยังไงมันมีเรื่องเอ่อลึกลับอะไรบางอย่างที่มันอยู่ในภายในพื้นที่แห่งนี้อะไรก็ว่าไปนะครับส่วนใหญ่มันก็จะเป็นกิฟ จะจะเรียกว่าส่วนใหญ่ก็ไม่ได้นะครับบางบางที quest โลกลึกๆมัน ก็อาจจะมี meaning ที่แฝงไว้อยู่เช่นเดียวกันนะครับ มันก็แล้วแต่ quest ด้วยนะครับ นี่นี่เลยเป็น ลำดับความสำคัญอันดับสองเลยที่จะต้องเคลียร์รองลงมาจากพวก quest ตัวละครนะครับ ส่วนถ้ามันไม่มี quest โลกแล้วจริงๆเนี่ยผมก็จะไปเคลียร์ quest ตัวละครนะครับซึ่ง quest ตัวละครก็อย่างที่บอกไปครับว่ามันใช้เวลานานในการเคลียร์เนื่องจากผมจะต้องมานั่งอ่าน dialogue ทุก dialogue แล้วก็ฟังเสียงทุกอย่างนะครับซึ่งถามว่ามันจำเป็นต้องทำไหมไม่ต้องทำก็ได้นะแต่ว่าอืมผมก็นะไหนๆเขาก็พากย์เสียงมาแล้วก็ อยู่ฟังสักหน่อยแล้วกัน กรณีเช่นเดียวกันกับพวก quest ในเรื่องหลักนะครับที่ บางอย่างเนี่ยเราก็เออไม่อยากอ่านเลยแต่ว่าอืมบางทีมันช่วงในเรื่องคลายแม็กอะไรเงี้ยแบบเออดีแล้วที่อ่านอะไรก็ว่าไปนะครับ ส่วนคอนเทนต์ต่อมานะครับก็คือเกี่ยวกับรางดาวนะครับถ้าคุณสังเกตนะครับว่าช่องนี้เนี่ยจะอัพลงแค่ช่วงที่เอ่อถ้ามี patch ใหม่มาก็จะ ลงอ่าอัพอัพคลิปที่เกี่ยวกับ patch ใหม่แบบตัวละครใหม่อะไรเงี้ยเรื่องกิจกรรมเนื้อเรื่องแทบไม่แตะเลยครับสาเหตุเนื่องมาจากว่า หนึ่งเลยคือเนื้อเรื่องมันค่อนข้างยาวอย่างดาวเอฟเฟเรียสที่มาใหม่ณตอนนี้ณตอนนี้นะมันมันยาวแบบ หกเจ็ด ชั่วโมงอ่ะมันค่อนข้างยาวมากเลยแล้วบางทีมันแบบมีแต่น้ำไม่มีเนื้อหรือบางทีมีน้ำแล้วก็มีเนื้อนิดหน่อยเราก็ต้องมาแบบ มาย่อยเอาเองนะครับซึ่งมันมันก็ค่อนข้างเป็นอาหารจานใหญ่ที่ อ่ากินกินกันแบบ อิ่มหนำสำราญพอสมควรนะครับแต่ผมสารภาพตามตรงว่าผมไม่ได้อ่านทุก dialogue นะครับผมแทบจะกดข้ามทุก dialogue อยู่แล้วนะเพราะว่าเนื้อเรื่องมันยาวมากนะครับผมสนใจแค่ว่า cutscene แล้วก็ผลที่ตามมาเกิดอะไรขึ้นบ้างเริ่มต้นยังไงจบยังไงแค่นั้นนะครับคือผมไม่ใช่สายแบบเสพเนื้อเรื่องจ๋าขนาดนั้นสำหรับเกมรางดาวนะ ก็เลย ก็ตามนั้นแหละครับอีกอย่างหนึ่งคือเอ่อ เรื่องกิจกรรมใช่กิจกรรมเนี่ยบางทีมันมาพร้อมมันพ่วงมากับเนื้อเรื่องด้วยนะครับแน่นอนว่ามันมีเกมส่วนของ gameplay ที่ผมอาจจะบันทึกคลิปแล้วก็เอามาลงได้แต่ว่าบางทีมันก็ไม่ใช่อย่างนั้นมันมีเนื้อเรื่องด้วย อย่างที่สองก็คือผมเล่นสองเซิร์ฟเวอร์เล่นสองเซิร์ฟเวอร์ก็คล้ายๆกับเล่นสอง ไอ ดี ก็คือผมต้องมาเคลียร์ทั้งสอง ไอ ดี หรือสองเซิร์ฟเวอร์เพื่อให้มันแบบมีเพชรในการสุ่มสาเหตุที่ผมทำอย่างนี้คือเพื่อให้มัน สุ่มตัวละครที่เราอยากได้สมมุติว่าเซิร์ฟเวอร์หนึ่งเนี่ยผมเซิร์ฟเวอร์ที่หนึ่งผมสุ่มไม่ได้เลยเซิร์ฟเวอร์ที่สองก็ยังพอมีโอกาสนะครับแต่ว่านั่นแหละมันก็แค่โอกาสนะแต่ก็อย่างน้อยก็ยังดีที่มีโอกาสนะครับ นี่คือสาเหตุที่ผมเล่น คือแต่ดีที่ว่า Genshin ผมไม่ได้ทำอย่างนั้นเพราะว่า Genshin เนี่ยแต่ที่ผมเล่นดูผมรู้สึกว่ามันเป็น Open World แล้วก็ต้องตามหาสมบัติที่บางอย่างก็สลับซับซ้อนบางอย่างก็ ผมว่าเล่นทีเดียวก็พอแล้วดีกว่าอะไรเงี้ยนะครับคือ ก็ดีแล้วที่ผมตัดสินใจอย่างนั้นครับตัดสินใจถูกซะด้วยนะครับถ้าเป็นรางดาวนี่ก็คือมันมันมีช่วงให้สำรวจก็จริงแต่มันไม่ใช่ Open World จ๋าอย่าง Genshin นะครับมันกึ่ง Open World แล้วก็บางสมบัติเนี่ยก็แค่เดินไปเก็บก็จบแล้วบางสมบัติต้องไขปริศนาเล็กๆน้อยๆหรือว่าบางทีอาจจะซับซ้อนถึงขั้นที่แบบ what the fuck เลยทีเดียวนะครับแต่ว่า เออนั่นแหละ มันยังไงมันก็สำรวจง่ายกว่า Genshin อยู่แล้วนะครับเพราะงั้นก็เลยผมก็เลยมาลงที่ อ่า Genshin มากกว่ารังดาวครับ ถ้ารังดาวอย่างมากก็คงจะเป็นแบบ ส่งตัวละครเล่นตัวละคร สรุป patch นิดหน่อยอะไรเงี้ยที่มันไม่ลึกมากนะครับซึ่ง สรุป patch นี้ก็ไม่อยากก็ก็คงไม่ได้ทำนะครับแค่แบบพูดว่าอ๋อมันมี เอส ยู ใหม่ในเรื่องใหม่พูดแค่นี้พอนะครับประมาณนั้น นี่ก็คือทั้งหมดของรางดาวนะครับ ส่วนคอนเทนต์แนวอื่นเช่นเกมแนวอินดี้พวกเกมแบบ mini horror อะไรเงี้ยที่บางทีคุณจะเห็นอย่างเช่นอ่าเกม The Convenience Store อะไรเงี้ยแบบเกม หรือหรืออะไรก็ตามแต่ที่มันจะลงภายในอนาคตนะครับ ก็ มันผมผมก็น่าจะมันก็น่าจะต้องมีนะครับเพราะว่าเอ่อจะให้มันมีแต่ Genshin กับรังดาวของเกมหมีอย่างเดียวก็ ยังไงอยู่ก็อยากลงอย่างอื่นบ้างที่มันไม่ใช่สองเกมนี้นะครับแต่นี่ขนาด Talk With Me ผมยังจะเอา เอ่อมาโอก้ามา พิงมอเตอร์ไซค์โชว์เลยเนี่ยนะครับ ก็เกมอินดี้ก็คงจะเดี๋ยวเดี๋ยวก็ดูต่อไปนะว่าจะมีหรือเปล่าซึ่งเอ่อตอนนี้ในเครื่องผมมีอยู่แล้วแหละแต่จะเล่นแล้วเอาเอาลงตอนไหนนี่ก็อีกเรื่องหนึ่ง ผนวกกับพอดีแล้วครับเกม series เกมที่ลงเป็นตอนเป็น part นะครับถามว่าเอ่อล่าสุดนี้คือตอนไหนผมถ้าผมจำไม่ผิดก็คงจะเป็น Resident Evil สี่ Remake นะครับ ถามว่า series อื่นมีไหมมันมีนะครับแต่ว่า สาเหตุที่ผมไม่เล่นแล้วเอามาลงช่องสักทีนึงเนี่ยก็คือกลัวเนื้อเรื่องมันยาวครับหนึ่งเลยสองเลยคือเอ่อผมคงไม่ได้มีเวลามานั่งใส่ซับเหมือนตอน Final Fantasy สิบห้า แล้วนะครับ ในตอน Final Fantasy สิบห้า เนี่ยผมแทบจะใส่ซับแทบทุกอย่างนะครับแต่ประโยคไหนที่มันไม่สำคัญผมก็อาจจะไม่ได้ใส่อันนี้ยอมรับนะครับแต่ส่วนที่มันเป็นในเรื่องผมใส่หมดนะครับ ไม่สนลูกใครด้วย <laughs> ไม่เกี่ยว แต่ถ้าเป็นตอนณตอนนี้แล้วไปลงใน series อื่นเนี่ยผมบอกแล้วว่าผมอาจจะไม่มีเวลาทำขนาดนั้นแถม skill ภาษาอังกฤษผมก็ไม่ได้สูงขนาดนั้นด้วยนะครับก็เลยเอ่ออาจจะมีแบบแปลถูกแปลผิดบ้างตอนนี้ผมกำลังพิจารณาอยู่ว่าถ้าเอาจริงๆนะเราจะเล่นแบบเล่นอย่างเดียวเลยหรือเปล่าเอาแบบในเรื่องทำให้มันเหมือนรังดาวไปเลยก็คือเราไม่ต้องไปใส่ใจในเรื่องอะไรมันมันมากดูแค่ภาพอย่างเดียวดูตอนต้นมันเกิดอะไรขึ้นบ้างระหว่างทางแล้วก็ตอนจบพอไหมเนี่ยผมกำลังคิดอยู่นะครับ แต่ว่ามันก็มี มันซับบางบางทีบางบางอย่างมันซับมันก็เยอะด้วยมันก็อาจจะเป็นต้องอ่านคุณอาจจะเห็นว่าเมื่อก่อนเอ้ยพี่เมื่อก่อนพี่ก็เล่นพวกเกมแนว series The Walking Dead อะไรเงี้ยที่มันแบบคุยกันแทบทั้งเกมเลยอ่ะคุณเล่นไปได้ไงคือ คุณต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่ามันเป็นศัพท์ที่มันค่อนข้างง่าย และผมยอมรับว่าบางอย่างที่มันพูดกันในเกมอ่ะผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันหมายความอย่างนั้นจริงๆหรือเปล่านะผมก็ พูดไปตามน้ำไหลไปเรื่อยนะครับแต่ก็แล้วก็ดูภาพประกอบเออมันก็คงจะพูดประมาณนี้แหละมั้งนะครับก็คืออย่างที่พูดไปบ่อยๆครับว่าแปลถูกแปลผิดขออภัยอะไรประมาณนี้คือผมไม่ได้พูดแบบส่งเดชนะผมพูดเพราะหมายความว่าอย่างนั้นจริงๆนะเพราะว่าบางทีผมแปลแบบอาจจะแปลผิดจริงๆก็ได้อย่างเงี้ยเออมันก็จะเป็นแบบเดี๋ยวคุณจะเข้าใจผิดว่าเออตัวละครที่มันพูดอย่างนี้นะมันผมก็อยากจะให้คุณแบบ เออเสพอย่างมีสติดูดูให้ดีก่อนนะบางบางทีสิ่งที่ผมพูดไปมันอาจจะแค่ตามน้ำไปเฉยก็ได้แต่ว่าบางอย่างมันก็อาจจะไหลโฟลว์ไปได้ก็ ก็ตามนั้นนะครับ นี่คือสาเหตุที่ผมไม่เล่นสักทีหนึ่งแล้วก็ กลัวไม่มีเวลาทำเพียงพอด้วยเพราะว่าบางทีในเรื่องมันอาจจะยาวจนเราแบบ ไม่รู้เลยก็ได้นะครับ เพราะงั้นก็ <coughs> ณตอนนี้ในช่วงที่ผมมีเวลาทำน้อยก็เลยอาจจะเว้นช่วงไปก่อน แต่อย่างเกมอินดี้ที่มันเป็น part เนี่ยอันนี้ก็ เหมือนกันนะครับเหมือนกันมันมีเกมหนึ่งที่ผมเล่นค้างไว้ก็คือเกมผจญภัยของโอตาคุผมเล่นค้างไว้ที่ part สามนะครับน่าจะจบ rune ตัวละครของตัวหนึ่งแล้วมั้งแต่ว่าที่เหลือผมยังไม่ได้ไปเคลียร์เลยนะครับผมก็สนใจอยู่ว่าจะไปเคลียร์นะครับแต่ตอนไหนที่ก็ดูอีกทีนึงแล้วกันเพราะว่าบางทีผมกลับมาตอนช่วง ว่างอีกครั้งเนี่ยมันอาจจะมีคอนเทนต์อื่นที่น่าสนใจกว่านี้ก็ได้นะครับทำให้พวกเกมอินดี้กับเกม series ตอนนี้ความสำคัญมันจะลดลงมา มากกว่าอีกนะครับมากกว่าลังดาวอีกด้วยซ้ำแต่ว่าผมก็จะพยายามเข็นอย่างน้อยก็ สักคลิปสองคลิปแล้วกันนะเกมในอินดี้เพราะณณตอนนี้ผมก็เล่นไปแล้วแหละแต่ว่ารอวันที่จะปล่อยอยู่ว่าจะปล่อยกันตอนไหนนะครับ ในเมื่อกี้ก็พูดถึง Resident Evil ผมพูดถึงแนวทางการเล่น Resident Evil สี่ Remake ตอนเดียวจบของผมหน่อยแล้วกันไม่ใช่ว่าช่วงที่ผม มีเวลาว่างผมไม่ได้ไปเล่นเลยผมเล่นนะครับและพยายามจะเก็บตกเก็บ ทุกรายละเอียดว่าเราจะเล่นตรงไหนอะไรยังไงเก็บสมบัติยังไงทำภารกิจยังไงนะครับ สิ่งแล้วแล้วสิ่งที่ผมได้ค้นพบนั้นก็คือผมไม่สามารถเล่นแบบเก็บทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นกระสุน gunpowder ขนาดนั้นนะครับเพราะว่ามันมันกินแบบ ขั้นต่ำนะผมว่าน่าจะ สี่ห้า ชั่วโมงได้เลยมันมันค่อนข้างยาวนะครับนั่นขนาดว่าเล่นในโหมดง่ายนะแต่แต่นั่นแหละยิ่งเป็นโหมดง่ายยิ่งยับ <laughs> ยิ่งยับยับเลยอยากฟาร์มเยอะอะไรเงี้ยนะครับ ผมก็เลยคิดแนวทางว่าผมจะเล่นแบบเก็บสมบัติทั้งหมดแล้วก็ทำภารกิจให้ครบ เล่นแบบกระสุน Infinity แล้วก็ปรับกราฟิกปรับอะไรให้มัน low เพื่อความลื่นนะครับ แล้วก็อาจจะมีลง mod บ้างอะไรบ้างครับเพื่อให้มันเล่นง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ แต่ถามว่าผมเห็นแนวทางแล้วผมก็ลองแนวทางนี้ไหมลองนะครับแต่มันมีอยู่อย่างหนึ่งที่ผม fail fail ตลอดเลยเป็น skill issue ของผมนะเป็นดวงซวยอะไรของผมไม่รู้เหมือนอย่างที่ Talk With Me ในครั้งนี้นะครับที่ผมมาอ่านรอบที่สามแล้วนั่นก็คือบางทีเนี่ยเอ่อผมเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบเห็นตัวละครเลือดลดนะครับเพราะว่าบางทีมัน ส่วนตัวผมนะผมรู้สึกผิดนะครับ <laughs> รู้สึกว่าไอ้เชี่ยฝีมือเราไม่ดีพอหรอหรือว่าแบบ เออทำไมเราแบบประมาทเลินเล่ออะไรเงี้ยมัน ทำให้ตัวละครเจ็บอันนี้คือปัจเจกบุคคลจริงๆนะอันนี้ความรู้สึกส่วนตัวผมนะอืมบางคนอาจจะแบบพี่มันก็แค่ตัวละครในเกมว่าว่าพี่มันแค่แบบ มันเป็นตัวละครสมมติน่ะมันแค่บาดเจ็บมันไม่เป็นไรหรอกคุณฮิวได้อยู่แล้วเนี่ยอะไรเงี้ยใช่ครับในกรณีเกนชินก็อาจจะใช่แต่ว่าของ Resident Evil สี่เนี่ยมัน <laughs> คือถ้าพลาดขึ้นมาแบบโอ้โหอะไรวะแม่งเล่นมาจนครึ่งเกมมาโดนเพราะ คนคนหนึ่งมันปาขวานมาเนี่ยนะ หรือว่าแบบอะไรวะ โอ้โห นึกว่าจะยิงแล้วมัน stun ทำไมมันกลายเป็นว่าเรายิงไม่โดนแล้วมันแล้วเรามันก็จับ <laughs> อะไรเงี้ย Resident Evil สี่มันจะมีตัวแบบที่อันตรายกว่าตัวถืออาวุธก็คือตัวมือเปล่าเนี่ยครับ เพราะเราไม่สามารถ parry ได้นะครับ จะ parry ได้ก็ตอนที่มันจะชกหน้าเราแค่นั้นเอง แต่ส่วนที่เหลือไม่ว่าจะเป็นการจับล็อกจับบีบคออย่างเงี้ยมันมันบังคับให้เสียเลือดครับไม่สามารถ parry ได้ นึกซึ่งนี่ก็เป็นค่าท่าอันตรายที่สุดของพวกเอ่อมือเปล่าอยู่แล้วในเกม Resident Evil สี่ Remake นี่แหละครับทำไมผมถึงยังไม่ปล่อยคลิปมันสักที เพราะผมรออยากรอให้มัน perfect แบบไม่โดน damage เลยอะแล้วก็เอามาลงทีเดียวเลยดีกว่า จะได้ไม่ต้องทำซ้ำบ่อยๆครับไหนก็พูดถึงเกม Resident Evil สี่ ไปแล้วนะครับ เราพูดถึงอีกเกมหนึ่งดีกว่า เกมที่ห่างหายไปนาน Minecraft นะครับ Minecraft เนี่ยถามว่าตอนนี้ผมเอ่อจะทำอยู่ไหม คือถ้าจะทำนะ ผมก็คงไม่รู้จะเอาคอนเทนต์อะไรละ เพราะว่าถ้าจะเป็นเอาชีวิตรอด มันก็ถ้าย้อนกลับไปดูมันก็คงจะเหมือนเหมือนเดิมนะครับ ก็คือ เอ๊ะถ้าทำอย่างนี้เราย้อนกลับไปดูคลิปเก่าเมื่อเมื่อก่อนก็ได้นี่ หรือว่าเราจะอัปเดตเป็น Minecraft สองพันยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า อะไรเงี้ย มันเป็นเวอร์ชันจริงๆมันทำได้นะ แต่ว่าผมผมกลัวแค่ว่ามันจะ เอ๊ะมันจะมันจะไม่มีอะไรใหม่เลยนะครับ ถ้าจะให้มีอะไรใหม่จริงๆ คือก็คงจะต้องแบบหนึ่งเลยคือโหลด map ใหม่เพื่อมาผจญภัยหรือว่ามาเอาชีวิตรอดในแบบที่เขากำหนดไว้นะครับ อาจจะมีแบบความสำเร็จหรืออะไรที่เราอาจจะต้องทำตามอะไรเงี้ย ก็มันก็เป็นคอนเทนต์ได้เหมือนกันนะ อย่างเช่นแบบพวก Skyblock อ่ะ Skyblock ผมทำไปแล้ว พวก SkyGrid หรืออะไรพวกเนี้ย อืมก็หรือ One Block อะไรเงี้ยผมก็ยังไม่เคยเล่นนะครับ ก็ถามว่ามันเป็นคอนเทนต์ได้มันก็เป็นได้ แล้วก็น่าสนใจด้วย แต่จะเล่นตอนไหนก็ไม่รู้นะครับ หรือสองก็คือลง mod เพื่อให้มันมีสิ่งที่น่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะครับ ประมาณนั้น หา mod ที่น่าสนใจแล้วเอามาลงให้มันดูเป็นกิมมิคที่มันแบบ Minecraft ปกติมันไม่มีแต่ลง mod ปุ๊บมันมีอะไรเงี้ยมันสนุกดีอะไรก็ว่าไปนะครับ แต่ถามว่า Minecraft ตอนนี้ยังอยู่ในคอมผมไหมก็ยังอยู่นะครับ ยังไม่ได้หายไปไหน ถ้าใครสังเกตดีๆเนี่ยผมมันมีอยู่คลิปหนึ่งที่ผมอัพโหลดไปเมื่อเพื่อจะได้ว่าไม่นานไหม <laughs> น่าจะปีที่แล้วแหละแต่ว่ามันมันก็เป็นช่วงที่ผมทำหน้าปกคลิปสไตล์นี้นะครับ ก็คือเกี่ยวกับ Minecraft สามวันสองคืน ตอนนั้นผมก็คุยกับเพื่อนในในคลิปเลยนะ คุยกับเพื่อนว่าแบบจะทำคอนเทนต์แบบเป็นยังไงแบบเอาชีวิตรอดด้วยกันไหมอะไรเงี้ย ก็มันอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับช่องผมโดยตรงนะ แต่ว่าแค่แบบเออคิดคอนเทนต์มาเล่นด้วยกันได้ก็เอออยากจะลองเอามาเล่นเหมือนกันครับ คือแต่ไหนๆก็เล่าแล้วเล่าสักนิดนึงแล้วกันครับ ก็คือช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยผมเล่น Minecraft นะครับ เล่น Minecraft กับเพื่อนอีกสองคนนะครับ แบบเอาชีวิตรอดไปปราบ ดี เอ็น อะไรเงี้ย คือมัน จะเรียกเรียกว่าไงเดียวมันเป็นครั้งแรกเลยนะที่ผมเล่นกับเพื่อนแล้วแบบไปปราบ ดี เอ็น ด้วยกันอะไรเงี้ยมันก็สนุกดีครับมีเรื่องให้ปั่นๆเยอะนะครับแล้วบางทีปั่นจนแบบโหมัน <laughs> กลัวมันจะบานปลายเหลือเกินครับบางทีก็โอ้โหแรงเหลือเกินแต่แต่ละคนที่แกล้งกันเนี่ยนะครับส่วนถามแล้วถามว่าส่วนตัวผมเป็นคนประเภทไหนก็อยู่เงียบๆชิวๆตกปลานะครับทำหาสำรวจแบบอะไรไปไปเรื่อยนะครับก็ปล่อยให้หน้าที่การปั่นหน้าที่อะไรก็เป็นของสองคนนั้นไปแล้วกันนะครับสองคนนั้นก็ควรจะมีทักษะที่ต่างจากผมนะครับที่อาจจะถนัดคนละแบบของผมก็จะเป็นแบบสายสำรวจสายปรุงยาอะไรเงี้ยครับที่ จะเป็นสาย support นะครับเกมไหนก็ตามที่มี support ผมแทบจะเลือกเป็น support ตลอดเลยนะครับ แต่ก็นั่นแหละอันนี้คือประสบการณ์เมื่อก่อนนะครับที่เคยเล่นด้วยกันแล้วผมเสียดายมากที่ไม่ได้บันทึกคลิปไว้นะครับแต่ถ้าบันทึกคลิปนี้ก็คงแบบ โหคงต้องรีบตัดต่อเพราะว่ามันเล่นวันต่อวันเลยนะครับ แต่ก็นั่นแหละถามว่ามันก็ปล่อยให้เป็นแค่ความรู้สึกมันก็โอเคนะแต่ว่าถ้าย้อนกลับไปดูได้นี่ก็คงแบบผมมันก็คงจะเป็น อีก series นึงที่ผมรักเลยเพราะว่ามัน มันเป็นแบบครั้งแรกไงที่ผมเล่นกับเพื่อนแล้วแบบไปปราบเดนด้วยกันอะไรเงี้ยเออมันก็จะสนุกดีเหมือนกันนะครับ เป็นเป็นอะไรที่เออถ้าย้อนกลับไปได้ก็คงแบบ ก็คงอยากจะปั่นมากกว่านี้ <laughs> โอเคครับก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับเรื่องที่ผมพูดไปก็มีประมาณนี้เดี๋ยวผมจะไปเขียนเป็นออก ข้อๆไปนะครับใน description ว่าผมพูดเรื่องอะไรบ้างแต่ว่าในรายละเอียดก็มาฟังเอาในคลิปแล้วกันส่วน time stamp ก็ไม่รู้จะทำหรือเปล่านะครับก็อาจจะไม่ได้ทำหรืออาจจะทำก็ไม่แน่ใจเพราะว่าคลิปนี้ก็กะว่าบันทึกคลิปเสร็จก็จะเอาลงเลยนะครับในระดับ โฟร์ เค แต่ว่าก็นั่นแหละสิ่งที่คุณเห็นในคลิปก็มีแค่มาบูก้าที่ ยืนอยู่หน้าน้ำพุที่มอนสเตอร์เท่านั้นเองครับแล้วก็รอกลางวันกลางคืนวนไปประมาณนั้นนะครับหมาในเห่าเนี่ยเฮ้ยอ๋อ <laughs> โอเคครับขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับเดี๋ยวรอให้ยี่สิบนาทีก่อนค่อยกดหยุดบันทึกแล้วกัน